นักเรียนครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้แรกของเรานะครับ ของชั้นม.2 และสุดท้ายคือการนำไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับ เมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้วนะครับ การหารากที่2 รากที่3 ต่างๆนะครับ เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือโจทย์สถานการณ์ได้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าโรงงานผลิตกล่องพลาสติกแห่งหนึ่งนะครับสำรวจพบว่ากล่องขนาดที่ขายดีที่สุดนะครับ เป็นกล่องรูปทรงนะครับ ลูกบาศก์ ที่สามารถจุได้อย่างน้อย 8,000 ลูกบาศก์นิ้วนะครับ โรงงานต้องผลิตกล่องที่มีความยาวอย่างน้อยกี่นิ้วครับนักเรียน ตอบเป็นจำนวนเต็มนะครับคุณครูก็เขียนรูปให้หนูแล้วนะครับเริ่มต้นด้วยนะครับ การวาดรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปริมาตรแน่นอนนะครับ ปริมาตรก็คืออะไรครับนักเรียนอย่างน้อยเนี่ยกล่องใบเนี้ย นะครับ จุนะครับอย่างน้อย 8,000 นะครับ เมื่อ 8,000 ใช่ไหมครับ ปริมาตรนะครับ หนูก็รู้อยู่แล้วว่าปริมาตรนะครับ ปริมาตรของ ลูกบาศก์นะครับ มี สูตรการคำนวณนะครับ ปริมาตรสูตรการคำนวณนะครับ ก็คือ ด้าน คูณด้าน คูณด้าน ใช่ไหมครับ เกิดจากด้านคูณด้านคูณด้าน นักเรียนสังเกตไหมครับว่าด้านคูณด้านเนี่ย มันก็มีค่าเท่ากับด้านทั้งหมดกำลังอะไรนั่นเองครับ กำลัง3นะครับ ฉะนั้นใช้ความรู้เรื่องอะไรเอ่ย รากที่2หรือรากที่3นักเรียน2หรือ3ลูก มีหลายคนตอบได้แล้ว รากที่3นะครับ เพราะจะต้องเป็นจำนวนที่ เหมือนกันนะครับ ทั้ง3ด้านนะครับ ถ้าสังเกตเห็นรูปนะครับนักเรียน เนี่ย นะครับ ตั้งนอนนะครับ ความกว้างนะครับ จะต้องเป็น ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ จำนวนเดียวกัน นะ คือรากที่3นั่นเองนะครับ เริ่มเลยนะครับ นักเรียนคือการหารากที่3นั่นเองนะครับการหารากที่3เริ่มต้นด้วย รากที่3ของอะไรครับ นักเรียนเขียนไปเลย 8,000 นั่นเองเก่งมากนะครับ ทีนี้ 8,000 ครูปาล์ม 8,000 เยอะจังเลยมาตั้งหา แยกตัวประกอบกันดีกว่านะครับนักเรียนแก้ปัญหาได้ทุกจำนวนเลยที่มากๆเนาะหนูตั้ง 8,000 ไว้นะครับ 8,000 นะลูก เริ่มต้นเลย ทุกคนก็จะบอกว่า <coughs> ครูปาล์ม 8,000 หนูคิดว่า 8 ก็ได้ ได้ลูกลอง 818 เนาะ เซตที่ 1 เซตที่ 1 นะครับ เซตที่ 1 ก็คือ 8 กับอะไรลูก 1,000 เนาะ 8 กับ 1,000 นะครับ 8 เกิดจาก 2 คูณ 2 คูณ 2 เรียบร้อยแล้ว 8 ตัวแรก ได้ 2 3 ตัวแยกไม่ได้อีกแล้วนะครับ ต่อมา 1,000 ลูกนะครับ 1,000 หนูตั้ง 1,000 ก็ได้ 1,000 นะครับ บางคนบอกครูปาแม่ 10 ได้ไหมแม่ 10 10 1 10 ลูก 1,000 แรกนะครับ แยกได้เป็น 10 กับ 100 นะครับ 100 แยกได้เป็น 10 กับ 10 ใช่ไหมลูก ฉะนั้นเราได้แล้ว ตอนนี้เนาะ ตัวเลขที่หน้าตาเหมือนกัน 3 ตัวนะครับ 10 คูณ 10 คูณ 10 นะครับ นักเรียนลองลากที่ 3 ก็ได้เลยนะครับ 2 คูณกัน 3 ตัวลูก จำนวนที่เหมือนกัน 10 คูณ 10 คูณ 10 นะครับ อย่าลืมขั้นถัดไปลูก แฝด3เห็นไหม แฝด3เนาะ ทั้ง 2 และ 10 สุดท้ายแล้ว 2 คูณอะไรครับ 10 เท่ากับอะไรลูก 20 นะครับ คำตอบนะครับ คือความยาวของแต่ละด้านนะครับ ที่จะผลิตกล่องนี้ขึ้นมานะครับ ต้องได้อย่างน้อยนะครับ 20 นิ้วนะครับนักเรียน